ครับผมสวัสดีครับอ่ะ วันนี้ก็พามา มายกลอบเหมือนเดิมนะครับวันนี้มายกลอบอีกวันหนึ่ง มาดูกันครับว่าวันนี้จะได้ไหม จะมีไหม จากวันก่อนได้แต่ปลากระดี่เป็นส่วนใหญ่นะครับ ติดตามชมครับ ข้าวของเราข้าวธรรมชาติไม่ได้หว่านนะครับอันนี้ข้าวเกิดเอง ไปลุ้นกันครับว่าจะได้ ปลาอะไรบ้างวันนี้จะได้ไหมหรือว่าไม่ได้ โอ้ โอ้ ได้อยู่ครับ เหมือนเดิมครับ ปลากระดี่ปลาสลิด ปลานิลน้อย มีปลาอะไร อืม มีปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อนติดครับ แล้วก็หัวขาดสงสัยโดนปูกัดครับ อันนี้ปลาสลิดครับ ปลาสลิด นี่ปลากระดี่ส่วนใหญ่เป็นปลากระดี่ครับ พอได้กับข้าวอยู่ครับ ใส่ไว้เหมือนเดิมครับ โอ้ มีปลา ปลาอะไรเนี่ย อืม ตรงนี้ก็น่าใส่ครับเนี่ย ปลาขึ้นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวอาจจะปิด ปิดน้ำเข้าสระตรงนั้นครับ เดี๋ยวมา ดักมา มาดัก มาเปลี่ยนมาดักใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวปิดตรงนั้น เดี๋ยวอันนี้กลับก่อน แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้านกันครับ เดี๋ยวผมจะคัดเอาปลาแค่พอกินนะครับ พอกิน อ่า ไอ้ส่วนจะเอาปล่อยในสระครับ ไอ้ตัวเล็กๆพวกปลานิลปลาอะไรนะครับ ไหนพอปล่อยก็จะปล่อย ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปกินนะครับ เอาแค่พอกินครับ นี่ครับปลา โอ้ เดี๋ยวผมจะปล่อยปลานิลแล้วกันเนาะ ปลานิลโอ้เป็นปลาสลิด นี่ครับปลานิล นี่ครับปลานิล ปลานิลครับ ปลานิลครับ ผมจะเอาปลากระดีนะครับ เอาปลากระดีไปทำกิน ปลาสลิด ปลาสลิดเล็กๆก็จะปล่อยครับ ปลาสลิดเล็กๆ ปลานิลครับ อันนี้น่าจะเป็นปลาสลิดครับ ลายสวยมากเลยครับ นี่ดิครับ มีสลิดใหญ่ตัวนี้ขอเอาไปทำครับผมเดี๋ยวมาดูปลากันนะครับนี่เดี๋ยวทำความสะอาด ปลาเนื้ออ่อน เป็นๆทั้งนั้นเลยครับ หอยเชอรี่ หอยขม หอยขมหรือหอยจุ๊บ ครับผมนี่คือผลงานของเช้านี้ครับของวันนี้ จะมีปลาสลิดใหญ่ตัวหนึ่ง พอได้พอได้ทำกับข้าวอยู่ครับ ครับเมนูเมนูของเราวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่เลยครับ ผงนัว ผงนัววิเศษ ใส่พอประมาณครับ ใส่พอประมาณตามความชอบครับ แล้วก็นี่เลยครับซอสฝาเขียว ครับ คนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากันแล้วก็หมัก หมักสักสามสิบนาทีครับ หรือว่า ท่านใดจะสะดวกไปตากแดดก็ได้ครับ ทำเป็นแดดเดียว อย่าตากจะตากนานแล้วกันนะเพราะว่าปลามันตัวเล็กมันแห้งเร็วครับ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่ไม่ตากครับทอดอย่างนี้เลยครับเพราะว่าจะได้เนื้อนุ่มๆด้วย กรอบนอกนุ่มในครับ แค่นี้ครับหาทำกินง่ายๆครับ ทำกินง่ายๆครับ รอรอทานเลยนะครับ
Okay.